สมาคมป้องกันอุบัติเหตุและจราจรจับมือผู้สื่อข่าวส่วนท้องถิ่นจัดหาหมวกกันน็อกให้เด็กนักศึกษาลดความเสี่ยงลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุท้องถนนครับพลตำรวจตรีขวัญชาติไขแสงรักษาการนายกสมาคมป้องกันอุบัติเหตุและจราจรมอบหมายให้นายธรรมรัตน์เอียดแก้ว นายกสมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ส่วนภูมิภาคแถลงข่าวโครงการขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยจราจรจัดหาอุปกรณ์เซฟตี้หมวกกันน็อกให้กับเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปพร้อมให้ความรู้การใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยถูกวินัยจราจรครับ
โครงการคือเราจะทำการประชาสัมพันธ์ให้ ประชาชนผู้ประกอบการในพื้นที่ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงทั่วประเทศที่เราจะไปประชาสัมพันธ์โครงการ ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้โดยการ เราจะทำเป็นหมวกกันน็อกในรูปแบบนี้มาตรฐานมอก นะครับ ผู้ที่สนับสนุนโครงการเราเนี่ย เราจะลงชื่อให้ที่หมวกเราจะสกรีนเอาให้เลยว่า นางนายนางสาวหรือชื่อบริษัทห้างร้าน เราสามารถที่จะสกรีนให้ข้างหลังรูปแบบหมวกก็เป็นประมาณนี้เราก็จะขอกำลังจากตำรวจภูธร ในพื้นที่นั้นๆแล้วแต่ว่าเราจะไปจัดกิจกรรมที่พื้นที่ไหน เราก็ขอกำลังตำรวจ เข้ามาตำรวจจราจรตั้งด่าน ตั้งด่านแล้วก็ทำโครงการจับแล้วแจกไม่ใช่จับและปรับนะ จับและแจกหมวกกันน็อกก็คือให้อบรม เกี่ยวกับวินัยจราจรเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
Start up กรุงเทพและปริมณฑลก่อนขยายผลไปตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศสร้างการรับรู้สร้างวินัยจราจรช่วยกันสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับเจ้านายปูนปูน ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ YouTube ป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน